นอกจากผู้ซื้อไว้ฟุกไว้ก่อน
ซื้อไว้ก็คืนกันออกตัวเดียวกัน ซื้อที่เราจะก้อนก็ได้ ต้องได้นะ อยู่ก็มี บ่อยู่นี่ อยู่นี่ประจำ บ่อยู่นี่ ประจำมันมีสองหลังเลย เอาไว้เดี๋ยวกันเลย
ยามสุริโยกำลังพ้นสาดแสงแจ้งสว่าง ถืกใบตองกล้วยเหลือง งามงาม เทวดาเพิ่น
เหรียญปู่พิมล นะครับ
แล้วก็ชุดก่อน 98 นะครับผม ชุดก่อน
941 งวดก่อนได้ 98 หรือ 89 นะครับ 98 หรือ 89 นะครับ วันนี้ได้ 941
เราจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
สาธุเด้อครับคุณผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจกันเสมอครับ 941
941 จ้า
โอ้ สวย สวย ขอเฮงรวยๆ เด้อ
มันมาซอยสร้างซอยกันเนาะ
จ้า
จ้า
คนหลายหลายมื้อนี้เนาะ
จ้า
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 ตัวนี้เนาะ
โชคมัน
โชค
บ่สุขุสุคนพี่น้อง
เออเนาะ
จ้า มาสร้างซอยปู่
ซอยปู่เนาะ
ขึ้นเสาไปแล้วพุ้นน่ะ
ยังแน่ปู่เพิ่นได้ยังแน่
เพิ่นก็สิสร้างศาลาให้ลูกให้หลานอยู่หม่องนี้ล่ะ หม่องเซานี่ล่ะจ้า
สร้างศาลาบ่
จ้า ให้หม่องอยู่หม่องเซาปู่ บ่มีหม่องอยู่ สร้างวัดพร้อมจ้า
สร้างวัดพร้อมเนาะ
จ้า
โอ้ สาธุ สาธุ
ไปโชคหมานค่อยมาทำบุญนำกัน ซอยสร้าง
จ้ะ คันเพิ่นได้โชคได้ลาภนี่ให้เพิ่นโอนมาทางใดเนาะ มีคณะกรรมการที่บอกบัญชีแน่บ่
จ้า
อ๋อ สาธุ สาธุ มาซอยสร้างกัน
เอฟซีทั้งหลายค่อยมาซอยสร้างเนาะ
จ้า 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 941 เด้อวันนี้ผู้ชม
จ้า 941 จ้า
จ้า สาธุ สาธุ
941 กับ 98 จ้า
941 กับ 98 เนาะ จ้า จ้า 941
จ้า โอ้ มันมาทุกคนเด้อ ไปก็ได้
941 กับ 98 นะครับคุณผู้ชมนะครับ งวดก่อนได้ 98 งวดนี้ได้ 941 941 คุณผู้ชมนะครับ ชัดๆ นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ สดๆ เลยนะครับ จ้ะ สาธุ สาธุ
แล้วก็ชุดก่อน 98 นะครับผมชุดก่อน
941งวดก่อนได้98หรือ89 998หรือ89นะครับวันนี้ได้941
เราจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับผม
เด้อครับคุณผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจกันเสมอ941
941จ้า
โอ้สวยสวยขอเฮงรวยๆเด้อ
มันมาซอยสั่งซอยกันเนาะ
จ้า คนหลายหลายมื้อนี้เนาะ
จ้า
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 ตัวนี้เนาะ
ส่งมัน
ส่ง
มาสุกูสุคนพี่น้องมาอยู่เนี่ย
เออเนาะ
จ้ามาสั่งซอยปู
ซอยปูเนาะ
ขึ้นเสาไปแล้วพุ่นน่ะ
ยังแน่ปูเพิ่นไหนยังแน่
เพิ่นก็สิสร้างศาลาให้ลูกให้หลานอยู่หม่องนี่ล่ะหม่องเศร้านี่ล่ะจ้า
สร้างศาลาบ่
จ้าให้หม่องอยู่หม่องเศร้าปูบ่มีหม่องอยู่ สร้างวัดพร้อมจ้า
สร้างวัดพร้อมเนาะ
จ้า
โอ้สาธุสาธุ
ไปส่งมันไปมาทำบุญน้ำกันซอยสร้าง
จ้ะท่านเพิ่นได้โชคได้ลาภนี่ให้เพิ่นโอนมาทางใดเนาะ มีคณะกรรมการที่บอกบัญชีแน่บ่
จ้า
อ๋อสาธุสาธุมาซอยสร้างกัน
ที่ทั้งหลายไปมาซอยสร้างเนาะจ้า
จ้าจ้า941เด้อวันนี้ผู้ชม
941จ้า
จ้าสาธุสาธุ
941กับ98จ้า
941กับ98เนาะจ้า94
จ้า ส่งมันมาทุกคนเด้อไปก็ได้
941กับ98นะครับคุณผู้ชมนะครับงวดก่อนได้98งวดนี้ได้941 941คุณผู้ชมนะครับชัดๆนะครับอยู่ด้วยกันนะครับสดๆเลยนะครับ จ้า สาธุสาธุ คนเยอะมากเลยนะ ไปแล้ว941ครับพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่อยากให้ช่วยสร้างยังแน่ครับ
โอ้หลายอย่างหลายแนว
ที่นี่นะ
เต้นหมู่นั่น
เต้นตรงไหนพ่อใหญ่
ในวัดพุ่นน่ะเต้นที่นี่ล่ะเต้นที่เฮา
อ๋อเต้นที่ตั้งอยู่บ่
เออ
มูลค่าเท่าไหร่พ่อใหญ่
ประมาณ15,000 16,000เนี่ย
ประมาณหมื่นละนกคุณผู้ชมท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพเต้นก็15,000 16,000เด้อนะครับ เต้นละว่านะครับ เต้นนะครับตรงนี้นะฮะเต้นข้างหน้านี่ฮะคุณผู้ชมครับ ท่านเพิ่นอยากจะมาสั่งให้ ครับคุณผู้ชมนะ
เอาไว้มันรู้จักแล้ว
แล้วเพิ่นจะได้เต้นเนาะครับงวดนี้ถ้าได้นะเต็มๆแล้วก็89
ครับก็ไป เหรียญปูวิมล นะครับ
โอ้ได้เลขได้โชคได้ลาภเลยเนาะจ้ะ ครับคุณผู้ชมครับขอบคุณผู้ชมที่รับชมมากๆเด้อเลยจ้ะ941เด้อครับกับ89หรือ98นะครับงวดก่อนเนาะ วันนี้ได้แล้วนะครับบรรยากาศนะครับ นิดนึงนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคนเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมประวัติศาสตร์เลยประวัติการที่คนมา ดูการเข้าทรงซึ่งคนเยอะ เยอะจริงๆนะครับจนกระทั่งไม่มีทางเข้าจนกระทั่งไม่มีทางถ่ายรูปนะฮะเยอะมาก แต่ว่าหลังจากที่เราถ่ายทอดสดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินถ่ายได้บ้างนะครับ
มงคลนะครับ อยากจะ
นะครับ
ว่างปักฐาน
พอท่านใดที่อยากได้เหรียญปู่สร้างโบสถ์ก็
เสา ศาลาอเนกประสงค์นะครับ
จะหมดแล้วนะครับผู้ชมเหลือไม่กี่องค์นะครับ
ก็แจ้งได้นะครับ เพราะว่าอยากได้วัตถุมงคล
แอดบูชาไป 15 องค์นะครับ 15 องค์ก็จองไป
ครับลงฐานเสา ของศาลาอเนกประสงค์
เอาไปกับหมดแล้วนะครับเหลือประมาณ 5 องค์นะครับเหลือประมาณ5 เหรียญนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญแจ้งความประสงค์ได้นะครับเด้อ
นั้นหมดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมโทรติดตามนะครับ 0887968241 0887968241 add ไลน์มาได้เลยนะครับหมดแล้วเหลือ5 เหรียญนะครับที่นี่ก็น่าจะหมดแล้วมั้งครับนะครับไม่ได้ตามดูนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อทางเบอร์โทรเด้อครับคุณผู้ชมนะครับติดตามทางเบอร์โทรนะครับเสร็จจากนี้ก็ไปตามเลขข้อทินนะครับติดตามเลขข้อทินนะครับนะเราอาจจะทำเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมนะ ติดตามเลขข้อทินอีกนะครับคุณผู้ชมคำนวณว่าจะได้เหมือนกันเข้ากันเหมือนกันเข้ากับตัวเลขนี้ไหมนะครับ เลข สวยนะครับ
ครับนี่คือลูกชาย
ได้เหรียญนะครับบูชาเหรียญ
ของแม่หอมหวนนะครับผม
หรือร่วมทำบุญนำ
โทรบอกเมื่อกี้นะครับผมนะครับก็ไปจบ
ในกองผ้าป่า
ที่โทรบอก
ครั้งนี้นะครับเชิญแล้วครับที่กองอำนวยการ ครับ
ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับผมตัวเลขก็ได้ไปแล้วนะครับ FC แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผม ก็นำไปลงทุนได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขชุดก่อนนะครับตัวเลขชุดก่อนเป็น 98 นะครับผมสำหรับตัวเลขชุดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมนะครับผมก็นำไปลงทุนได้เลยเด้อนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม
เดินทางปลอดภัยด้วยจ้ะ
โอ้ยโทษจ้ะ โอ้ยเนาะลืมโนหลังโทษทีเด้อ จ้ะโทษหลายๆหลายจ้ะขออนุญาต
ครับพอจำนี่เพิ่นก็เป็นอดีต